สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้วันก็จะ พามา ดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการที่ เราปวดเมื่อยตามร่างกาย หรือว่าอะไรต่างๆ แล้วเราไม่สามารถ ไปร้านนวดได้ ไปนวดได้ ก็จะ พามา ดูแลตัวเอง เพราะว่า หลังจากที่วันเข้าสวนเยอะๆ แล้วก็ทำเวียกเยอะๆ นี่สิ่งที่ ได้รับกลับคืนมาก็คือ ปวดเมื่อยตามร่างกาย สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ ปวดหลัง แล้วก็ปวดขา ถ้าเรา ไม่มีใครนวดให้ ไม่มีใครเหยียบให้ หรือว่า ยังไม่อยากไปร้านนวด อยากนอน อยากพัก ก่อนที่จะนอนตอนกลางคืน หรือว่าก่อนที่จะนอนตอนกลางวัน หรือถ้ามีเวลาว่างๆ สัก 5 นาที 10 นาทีก็ สามารถ ทำตามในแบบนี้ได้ ช่วยได้ดีมาก เพราะว่าวันก็ใช้หลักการนี้ตลอด แล้วก็ ดูแลตัวเองแบบนี้ตลอด ในเวลาที่ เราเหนื่อยเมื่อยล้า แต่แทนที่เราจะนอนลงเฉยๆ มาดูกันว่าวันจะ พาทำอะไร มาชมกันเลยจ้ะ
ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันสำหรับการใช้ หมอนเพื่อที่จะ คลายเส้นอาการปวดหลังหลังล่าง คอบ่าไหล่ได้หมดเลย รวมถึงขาท่อนบน เราจะใช้หมอน พอนอนราบเสร็จให้ได้ที่เราก็จะใช้หมอน มารองไว้ในลักษณะนี้ แล้วก็ยกแขนขึ้น มันจะปวดร้าวตั้งแต่ ขาท่อนบน หลังล่าง คอบ่าไหล่สะบักแขนได้หมดเลยในท่านี้ ปกติแล้วมันจะนอนทับ ก่อนนอนใช้เวลา 30 นาที ไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยขยับ ไล่ตั้งแต่สะโพกหลังล่าง แล้วก็ขึ้นไปที่ หลัง กดแช่ แล้วก็การวางขาก็จะอยู่ในท่านี้ จะได้เส้นขาด้านในด้วย ช้าๆ แช่ไว้ แล้วก็ เอียงเอี้ยวตัวในลักษณะนี้ จะได้ในส่วนของ เอว สะโพก แล้วก็สะบัก ถ้าเราเอียงเราจะเอี้ยวตัวเพื่อบิด มันจะช่วยคลายได้ดีมากๆเลย ปกติแล้วเราจะทำช้าๆเรื่อยๆ แต่ในคลิปก็ประมาณ 10 นาทีเนาะ วันนำมาแชร์แล้วก็แบ่งปันอยากให้ทุกๆคนได้ นำไปใช้เพื่อที่จะดูแลตัวเอง ไม่ว่าอาชีพใดก็ตามมันใช้ได้ดีมากๆเลย หมอนเราก็สามารถพลิกกลับด้านในด้านสูง เพื่อจะลองให้สูงขึ้นไป เพราะว่าเส้นมันคลายตัวแล้ว ก็จะพลิกให้สูงขึ้น เพื่อมันจะยืดได้คลายตัวดีเพิ่มขึ้นไปอีก จะอยู่ในท่านี้ แขน ก็ยกขึ้น ขาเราก็ ขัดสมาธิหรือว่า อยู่ในลักษณะนี้เลย การโยกแขนขยับตัวก็ช่วยให้แบบ ถ้าทำเองจะรู้สึกฟินมาก วันแนะนำเลย ถ้าดูเสร็จ สามารถทำตามได้เลย ใครที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ถือว่าโชคดีมากๆ เอี้ยวตัวแล้วก็บิด พอบิดเสร็จลักษณะนี้ เท้าเราสามารถใช้เหยียบตั้งแต่ ขาท่อนล่างขึ้นมาหาน่อง เหยียบได้ใช้เท้าจิกเลย ฟินมากๆ ค่อยๆจิกไล่ขึ้นมา แค่วางไว้จริงๆแล้วมันก็ฟินแล้ว แต่เราใช้เท้าจิก มันจะเข้าถึงกล้ามเนื้อ แล้วมันจะผ่อนคลายได้ทุกส่วนเลยของร่างกายเรา ขึ้นลงเรื่อยๆ พอเรารู้สึกว่ามันคลายแล้วเราก็เปลี่ยนท่า เปลี่ยนข้าง ก็ดูแล้วก็สามารถทำตามไปได้เลย เรื่อยๆ เดี๋ยววันจะปล่อยให้ดูกันยาวๆไปเลย อธิบายด้วย ภาษากาย ง่ายๆ แต่ว่าเป็นการดูแลสุขภาพได้ดีมาก ทุกสาขาอาชีพ สามารถนำไปปรับใช้ได้
ก็ผ่านไปแล้วสำหรับท่าออกกำลังกายหรือว่า ท่าที่ใช้ดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นปวดหลัง ปวดขา ปวดหลังท่อนบนหรือว่าปวดสะบัก ปวดหัวไหล่ แม้กระทั่ง ปวดแขน ถ้าใช้ท่าต่างๆที่วันพาทำนี้ วันละ 10 หรือ 20 นาที ช่วยให้สุขภาพเราดีได้ ไม่ว่าจะเป็น อาชีพหมอนวดหรือว่าอาชีพอื่นๆ ถ้ามีเวลาน้อย ไม่มีเวลาไปนวด ก็สามารถดูคลิปของเราแล้วก็สามารถทำตามได้ เพราะว่า ท่าต่างๆที่วันใช้ มันได้ผลจริง เพราะว่าเริ่มทำเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ นวดมา แล้ว แต่ละท่ามันจะมีความปวดร้าว แล้วก็จี๊ดถึงใจได้มากที่สุด ลองทำดู แล้ว คุณจะรู้สึกดีแล้วก็ได้สุขภาพดีกลับมาด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มีสิ่งดีๆนำมาฝาก มีสิ่งดีๆนำมาแชร์กัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้เพจและช่องเราด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย